สวัสดีนะครับ สวัสดี FC เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกันวันนี้วันที่ 3 เดือน 8 ปี 68 นะครับผมกับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวม 4 นอยนะครับผม ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้กับเชฟหนุ่มในการทำคลิปนะครับผมหรือพี่ๆ FC ท่านใดนะครับผมอยากเข้ากลุ่มไลน์ยังเชฟหนุ่มเดือนนี้นะครับผมจะมีกลุ่มพิเศษคือกลุ่มไลน์ ชุดงบน้อย4ชุดนะครับผมจะเปิดเป็นกลุ่ม จะให้เฉพาะในกลุ่มอย่างเดียวนะครับผม ในชุดงบน้อย ครับผมก็เฉพาะงบน้อย เต็มที่ไม่เกิน3ชุดนะครับผมชุดงบน้อย ID Line นะครับผม087นะครับผม966นะครับผม5605นะครับผมสำหรับเมื่อวานนี้ก็เฮกันไปยกช่องยก กลุ่มเลยนะครับผมเมื่อวานนี้ทั้งชุดงบน้อยเมื่อวานนี้เชฟหนุ่มก็ให้เข้านะครับผมแล้วก็3ตัวตรงๆนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปผลกันครับก็ยินดีกับพี่ๆที่หยิบจับไปเป็นแนวทางนะครับผมเชฟหนุ่มก็ยินดีด้วยนะครับแนวทางเข้าก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะว่าจะเป็นยังไงเนาะของเมื่อวานนะครับผม วันที่2เชฟหนุ่มให้เด่นที่0 3 4 6วิ่งลูดที่0นะครับผม มาดูกันนะครับผม0กับ4นะครับเฉพาะกิจออก403กับ27นี่ครับผม3ตัวตรงๆเลยนะครับผม403กับ27แล้วก็ชุดงบน้อยในกลุ่มไลน์เชฟหนุ่มก็ให้03นะครับผม เข้าตัวเน้นเลยนะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับตั้งแต่รอบแรกเลย ส่วนพิเศษออก774กับ69ครับผมก็มา69นะครับผม แล้วก็4774นะครับตัวกลับนะครับผม ส่วนรอบปกติออก285กับ67ก็มา67นะครับผม8558ไม่มีนะครับผม ส่วนรอบ67ส่วนรอบ VIP ออก804กับ49ครับผมมา04นะครับผม แล้วก็49นะครับโอ้โหปังไม่รู้จะแตกยังไงแล้วทั้งบนทั้งล่างเลย เข้าเต็มๆกันไป สนั่นหวั่นไหวเลยวันนี้ ก็ดีใจด้วยนะครับใครที่หยิบจับไปเป็นแนวทางการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ครับผมเดี๋ยวไปดูแนวทางของวันที่3นะครับผมว่าจะเดินต่อไหมเป็นยังไงเนาะ ก็วันนี้ก็ผ่านไปด้วยได้ดีครับผมหลังจากที่เงียบๆมาหลายวัน ก็วันนี้มาคุ้มค่าไปเลย กับการรอคอยนะ3ตัวตรง2ตัวเน้น สำหรับวันนี้นะครับผมวันที่3นะครับผม เดือน 8 นะครับผม ปี 68 นะครับผม ฮานอยวันนี้นะครับผม รวม 4 นอยนะครับผม 4 นอย เด่นนะครับผม เด่นที่ 1 นะครับวันนี้ 1 5 6 แล้วก็ 9 นะครับ วิ่งลูดนะครับผมวันนี้วิ่งลูดนะครับผม วิ่งลูดที่ 9 นะครับผม เมื่อวานนี้มีเบิ้ลไหม 0 3 2 7 7 4 0 ไม่มีเบิ้ลนะครับผมเมื่อวานไม่มีเบิ้ลวันนี้ก็จับชุดนะครับผมตามสูตรนะครับ13นะครับผม 14 15นะครับผม แล้วก็ 16 นะครับ 56 57 58 แล้วก็ 59 นะครับ 6 7 6 8 6 9 แล้วก็ 60 นะครับผม 91 92 93 แล้วก็ 94 นะอ้าว 49 อีก 94 นะครับผม แต่ก็ชอบ 98 เหมือนกัน 94 ชุดเบิ้ลนะครับ 11 55 6 6 แล้วก็ 99 นะครับ สำหรับชุด 3 ตัวนะครับผม 9 5 6 นะครับผม 6 1 5 นะครับผม 5 9 8นะครับผม แล้วก็1 5 3นะครับผม สำหรับชุดที่เชฟหนุ่มให้ก็ติดไว้อย่างละนิดละหน่อยแต่ถ้าว่าเป็นชุดที่ลงให้สีเขียวนี่ก็เน้นพอเน้นได้นะครับผม วันนี้วิ่งลูกที่9ครับผม เด่น9กับ5นะครับวันนี้ ก็จับไปที่15นะครับผม56นะครับผม69นะครับผมเมื่อวานออกแล้ววันนี้ก็ออกอีกได้ครับผม แล้วก็91ชุด3ตัวนะครับ956นะครับผม ถ้าจะผิดก็ผิดแค่แต้มเดียวก็จะเป็น946หรือเปล่า แล้วก็615นะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับ99ครับผม กับ55วันนี้มีเบิ้ลนะครับผมติดเบิ้ลด้วยนะครับสายเบิ้ล ใครที่ชอบเบิ้ลติดเบิ้ลนะครับมีเบิ้ลวันนี้ มีเบิ้ลนะครับ ใครชอบเบิ้ลก็ติดเบิ้ลไว้บ้างนะครับผมชุดเบิ้ลวันนี้ชุดเดียวเบิ้ลที่เชฟหนุ่มชอบก็คือชุดนี้นะครับชุดเบิ้ล ใครชอบก็ตามไว้นะครับชุดเบิ้ล99 66มันจะกลับหัวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ6699นี่แหละลองดู โอเคครับวันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับผมชุดที่ไม่ได้ สีเขียวให้นี่ก็ติดไว้บ้างอย่างละนิดจะหน่อยครับไม่เชฟหนุ่มไม่อยากให้เยอะเดี๋ยวมันจะหลายตัวเกินไปเนาะ โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอให้เฮงๆเหมือนเมื่อวานนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับ